สวัสดีครับ นะครับวันนี้นะครับ เกษตร อีสานพาเพลินนะครับผมก็ จะมานะครับ สูตรในการปรุงดินนะครับมี ลูกค้าหลายๆท่านจาก เพจนะครับแฟนเพจแล้วก็ ใน TikTok นะครับผมสอบถามกันเข้ามาว่านะครับดินที่ใช้ในการปลูกมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับวันนี้ นะครับก็จะมา ปรุงดินให้ดูนะครับมาผสมดินให้ดูเลยนะครับผมนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับนะครับก็ ดินที่ใช้ในการปลูกนะครับก็จะมี นะครับ อันนี้นะครับเป็น ใบกามปูหมักนะครับ1ถุงนะครับผมอัตราส่วนผสม1:1นะครับ นี่นะครับผม นะครับ อันนี้ใบก้ามปูนะครับผม1ถุงนะครับผม1ถุงนะครับ นะครับ ลักษณะใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จะมีนะครับ มะพร้าวสับนะครับผม มะพร้าวสับเล็กนะครับผม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าที่คุ้นหูกันก็จะเป็นหน้าโม่เนาะ หน้าโม่สับเล็ก นี่นะครับผม ละเอียดประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ ละเอียดมากนะครับผม นะครับ อัตราส่วนผสมก็คือ1ถุงปุ๋ย นะครับผมใส่ไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับผม นะครับ มาดูกันเลยครับผมมาดูกันเลย นะครับ ดินปลูกนะครับไม่มีสูตรตายตัวนะครับอยู่ที่ สวน ไหนจะเลือกใช้แบบไหนนะครับดินปลูก นะครับผม ไม่มีตายตัวเนาะนะครับ นี่ มะพร้าวหน้าโม่นะครับสวยมากนะครับผมสวยมากๆ นะครับ ก็ คลุกให้เข้ากันเลยนะครับผม คลุกให้เข้ากันเลยนะครับ สูตรดินตัวนี้ที่สวนผมใช้นะครับผม ของพี่ๆท่านอื่นไม่รู้นะครับว่า ใช้ส่วนผสมแบบไหนบ้างนะครับแต่ละสวนจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับผม นะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมผสมให้เข้ากัน นะครับ ย้ำนะครับแต่ละสวนจะไม่เหมือนกันนะครับผม มาดูนะครับหลังจากทำการผสมเสร็จ นะครับ เนื้อดินก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ สำหรับลูกค้าใน TikTok และลูกค้าทางเพจ Facebook นะครับที่ สอบถามกันเข้ามานะครับผม ทางสวนก็ ส่วนผสมดินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผม โอ้เหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยหอบเลย นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมี สาระความรู้ดีๆนะครับผมมานำเสนออีกเช่นเดิมนะครับผม ก็คลิปนี้ ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ